สวัสดีค่ะ คุณนกเล็กค่ะ
สุขใจค่ะ
ไหนถูกใจเอาอะไรมาจ้ะลูก
ไดโนเสาร์มาจาก
โอ้ ไดโนเสาร์เหรอ ว้าว นี่มันของเล่นในตำนานนี่ โอ้โห ของเล่นแต่สมัยแม่เด็กๆเลยเนี่ย อย่างเงี้ย
หนูชอบอ่ะ
อ้าว บีบแล้วมันก็ขยับขยับได้
หนูชอบอ่ะ
ชอบเหรอ เออเออขยับขยับ อ่ากระโดดกระโดด
หนูอยาก
แม่ว่าไดโนเสาร์มันไม่ได้เดินอย่างนี้หรอก <laughs> ใช่ไหม เหมือนหมากระโดดเลยอะ <laughs> ใช่ไหมคะลูก เอาเอาเอากระโดดกระโดด อ๋ออ๋อ อ๋อถ้าถ้าถ้าจับมันไว้มันก็จะขยับขาหน้าใช่ไหมอ่ะไหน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 แม่แม่ลองจับ <laughs> เออยกขาได้ด้วยถูกใจ
คันแม่หนูลองจับมาสิ
อ่ะ อ่ะอ่ะเอาจับหรือลองจับมั้ง
ขอขอขอจับตรงนี้หน่อย
อ่ะ ไหนจับตรงนี้อ่ะเอาลองจับ
เอ้ย
<laughs> ดีขาหลังตกใจ
<laughs> ต่อไปต่อไปแม่จับขาเหรอ
อ่ะได้ได้ได้
ต่อไปแม่จับขาหน้ามั่ง
งั้นแม่จับขาหน้า <laughs> ขาดีด ดีดขาได้
ขอจับขอจับขาข้างหลังมั่ง
อ่ะอ่ะให้มันวิ่งเนี่ย อันไหนลูก
ข้างหลัง
อันนี้ใช่ไหมคะ <laughs> อย่างนี้สนุกกว่าใช่ไหมคะลูก
ไหนลองไหวสิ
เออวิ่งวิ่งวิ่ง
เออ
อ่ะอันไหนอันไหนกระโดดไปทางพ่อสิ
หุยน่ารักขอรีวิวขอขอรีวิวพึ่งได้ไหม
ไหน <laughs>
ขอขอแม่จับตรงเนี้ย
อันไหนคะอ่าได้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 
ตรงเนี้ย
นี่เออเออไดโนเสาร์ยกขาหน้าได้ด้วย
ขอจับ ขอขอขอจับข้าง
อ่ะได้ละอ่ะ
ข้างหน้า
อ่ะ อ่ะ ตลกไหม ไม่ว่ามันก็ตลกดีนะ นี่ของเล่นตั้งแต่สมัยแม่เด็กๆกันเนี่ย
โอ้ยหนูชอบป่ะ โอ้ลูกแม่
<laughs> ไดโนเสาร์นะคะ
เฮ้ย
โอเค งั้นลาแล้ว
มัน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 แบบนึงนะคะ
มันหลุด มันหลุด มันหลุด
มันมันสามารถเปิดแล้วก็ปิดได้ด้วยนี่
อ๋อมันถอดออกได้นะคะ
ปิดแล้ว แล้วก็แล้วก็เอาเนี่ย
แล้วก็สวมเข้าไปใหม่ได้
แล้ว แล้วก็จุจุจุแบบนี้
ได้
นี่แบบนี้
จ้า
เห็นไหมคะ
โอเค ก็น่ารักดีนะคะ เนี่ยไดโนเสาร์นะ ใช่ไหมลูก
โอ้ ลูกแม่อย่าอย่าร้องไห้นะ
ไหนใครเป็นลูกใครเป็นแม่ โอเคค่ะ ลาไปแล้วค่ะ
เอาเงา
เดี๋ยวครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กและน้องถูกใจนะคะ กด subscribe ข้างล่างด้วยนะคะ
โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยแง่
อาสายพันธุ์แล้ว ไปแล้วค่ะ
โอ้
บ๊ายบา ย